สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาฝึกข้อง
ฝึกอะไรคะ
ฝึก
ฝึกอ่านกอไก่ถึง
ข้อง ฝึก ไก่กันถึง
ฮอนก
แม่คู่นะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ
ไหนเดี๋ยวมาช่วยนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
กอไก่
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ
ขอไข่
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
ขอขวด
เฮ้ย คอควาย
ขอควาย
<laughs> อันนี้ล่ะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
ขอคน
เก่งมากค่ะ ตัวนี้
คอระฆัง
เก่งมากค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
งองู
เก่งมาก ตัวนี้ล่ะคะ
ตอจาน
เก่งมาก ตัวนี้ล่ะคะ
ชอช้าง
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
ชอตาเชอ
เฮ้ย <laughs> ซอโซ่
จอเจอ
ซอโซ่
จอเชอ
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ ชอกระเชอ
ชอเชอ
ไหนพูดสิคะ
ชอตาเชอ
เก่งมาก ตัวนี้ล่ะคะ
ยอหญิง
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
ตอชดา
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
ตาปันตะ
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ ถอฐานเก่งมาก
ทอฐาน
ตัวนี้ล่ะคะ ทอบุญโทเก่งมาก
ทอบุญโท
ตัวนี้ล่ะคะ นี่คุณยายเป็นอะไร คุณยาย ทอผู้
โทผู้
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เท่า
โอเค
นอนเนน
โอ้ไวมาก อ่ะ ตัวนี้นะคะ
ดูเด็ก
ดอเด็ก ตัวนี้นะคะ
ตอเต่า
ต่อเต่า แล้วตัวนี้นะคะ
ทอถุง
ทอถุง เก่งมาก ตัวนี้นะคะ
ทอทหาร
ทอทหาร ตัวนี้นะคะ
ทอธง
ทอธง ตัวนี้นะคะ
นอหนู
นอหนู แล้วตัวนี้นะคะ
ปอใบไม้
บอใบไม้ ตัวนี้ล่ะคะ
ปลาปลา
อ๋อ ปอปลา ตัวนี้ล่ะคะ ไหนดูสิ ถอ
ผอพึ่ง
เก่งมาก นี่อะไรคะ ฝอ
ฝอฝา
เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ ตัวอะไรคะ พอ
พ่อปนโท
เฮ้ย พอพาน
พ่อพาย
เก่งมาก ตัวนี้ตัวอะไรคะ
พ่อพัน
ฟอฟัน ตัวนี้ล่ะคะ ดูสิ พอ
ตอ
สำ
สำ
เภาไหนพูดเองสิคะ
เภา พอสำเภา
พอสำเภาไหนอีกทีนึงค่ะ
พอสำเภา
เก่งมากเอามาให้หม่าม้าก่อนเลย อันนี้ตัวอะไรคะ มอ
มอ
มออะไรคะ
มา
มอมา
มา
ตัวนี้ล่ะคะ ไหนดูสิคะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่อ่ะตัวนี้ลูก รอ
รอเรือ
ไหนพูดรอเรือสิคะ
รอ รอเรือ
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 เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
รอลิง
ลอลิง ตัวนี้ล่ะคะ วอ
ชอชดา
เฮ้ย ไม่ใช่ วอ
วอ
วอแหว
วอแหวน
นเก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
ตัวบันจะ
ไม่ใช่ สอสารา
สาสารา
เก่งมาก ตัวนี้ล่ะคะ สอ
สอเสือ
เฮ้ย ไม่ใช่ สอฤาษ
สอีราสี
สอฤาษี
สอ
ไหน ไหนพูดให้หมามา
สอฤาษี
อ่า พูดชัดๆ
สอเสือ
นี่ สอเสือ
เฮ้ยหนูพูดไปแล้ว
อ่า สอเสือ อ่ะ อ่า แล้วตัวนี้อะคะ
เห็นสมบัติ
หีบสมบัติ หอ
หา
หออะไรคะ หอหีบ
หอหีบ
เก่งมากค่ะ
เต่า
อุ้ย รู้แล้ว นี่ รอจุ
ตอตุลา
รอจุลา เก่งมากค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ อ
ออ่าง
เก่งมากค่ะ ฮอ อันนี้ตัวอะไรคะ
ฮอนาโคตาโต
เก่งมากค่ะ แล้ววันนี้นิชาได้ท่องกอไก่ถึงฮอนฮูกแล้ว นิชาขอตัวไปทำอะไรต่อคะ
ขอลาไปฝึก ท่อง กอไก่นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย